สวัสดีครับ นะครับผม นะครับท่าน นะฮะ วันนี้มาแปลก <laughs> จะมาแนะนำ นกเขาใหญ่นะครับผม นะครับท่านนะฮะแต่ก่อนเนี่ย ขังไว้ในกรง ตอนนี้เห็นมัน เหงา เลยจับมาขัง ในกรงกระต่าย ให้มันอยู่แบบเป็นคู่ ดูไม่ออกเลยนะครับผมว่ามัน จะตัวผู้หรือตัวเมีย นี่ทำไปทำมามัน มันนอนกงแล้วนะมันมันมันทำรังละไม่ใช่นอนกงมันทำรัง แน่ก็ท่าเว้ย ดูไม่ออกเลยตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย นี่แต่อย่างนี้ก็แจ๋วอย่างเงี้ย ทำรังให้มันทำเล่นๆนะครับผม ที่ไหนได้มัน มันจะไข่แล้ววะ ดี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  นี่ นั่นลงมาแล้ว พูดไม่ได้เลยอีกคนงาม ตัวนี้คือจะแม่น ตัวเมีย ดูไม่ออกดอกครับเซียนทั้งหลาย ดูเอาเด้อเนี่ยดูเอาเซียน นี่ฉันไม่รู้ คือรู้แต่อย่างเดียวว่าเป็นนกเขาป่าแท้ๆเลย ไม่มีแฟนชีไม่มีผสมนะครับผมแท้ๆเลย นี่อย่างงาม ได้มาจากเซียน นู่นแกชอบ ไปต่อแถวป่า แกเห็นว่าอยากได้แก เลย ให้มาสามตัว ให้หน้าไปตัวหนึ่งละ ตอนนี้เหลือสองตัวเลยจับเขากงเลย ให้มันเลี้ยงแบบธรรมชาติ จะได้ไม่เหงาว่ะเออทำไปทำมาฟุก เป็นตัวผู้ตัวเมียเออเขาท่าฟุก เป็นแบบนี้อีกหน่อยจะได้ลูกละ ขอติดตามมาด้วยพี่น้องเอง ที่จะทำคลิปให้ดูว่า วันไหนมัน มันขึ้นไปแล้ว วันไหนมันจะออกไข่ วันไหนจะออกลูก สุดยอดเลย อ่าแค่นี้แหละครับผม น้ำชาใบหม่อนรากจืด สรรพคุณ สุดๆไปเลยพี่น้อง